สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งนะครับกับ
TYC ชุมชนอ่างศิลาค่ะ
TYC ชุมชนอ่างศิลานะครับ
แล้ววันนี้เนี่ยพวกเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวอะไรเกี่ยวกับชุมชนอ่างศิลาของเราคะ
ครับช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลออกพรรษานะครับ ซึ่งชุมชนอ่างศิลาของเราก็จะมีอยู่ประเพณีหนึ่งเนยรู้ไหมครับว่าประเพณีนั้นเขาเรียกว่าอะไร
ค่ะ ประเพณีนี้เนี่ยของชุมชนอ่างศิลาเนี่ยจะเรียกว่าตักบาตรข้าวต้มหางค่ะ
อ๋อครับข้าวต้มหาง
ค่ะ แล้วประเพณีนี้เป็นของชุมชนอ่างศิลาที่สืบทอดกันมาเนิ่นนานแล้ว แต่คนรุ่นหลังเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ค่ะ
ครับแบบนี้ใช่ไหมครับข้าวต้มหาง
ใช่ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ
ครับแล้วเพื่อนๆอยากรู้ไหมครับว่าวิธีการทำข้าวต้มหางเขาทำกันยังไงบ้าง
งั้นเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ
ไปเลยครับ
ค่ะ และตอนนี้เราก็ได้มาถึงบ้านของคุณยายช่วยและคุณตาใสแล้วนะคะ
ครับ ซึ่งคุณตากับคุณยายกำลังจะทำข้าวต้มหางเพื่อที่จะไปใส่บาตรในวันออกพรรษานะครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปสวัสดีคุณตากับคุณยายพร้อมกันเลยนะคะ
สวัสดีครับคุณตาคุณยาย
วันนี้พวกหนูมาจาก TYC ชุมชนอ่างศิลานะคะ
ครับพวกหนูก็อยากจะมาขอความรู้คุณตาคุณยายครับเกี่ยวกับการทำข้าวต้มหางครับ
ค่ะ และในวันนี้เราก็ได้รู้วิธีการทำข้าวต้มหางที่จะใช้ในวันออกพรรษากันแล้วนะคะ
ครับส่วนวันนี้พวกเราก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ส่วนครั้งต่อไปพวกเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนอีก ก็ฝากติดตาม Facebook TYC ชุมชนอ่างศิลาของพวกเราด้วยนะครับ
และถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ใต้คลิปนะคะ บ๊ายบาย
บาย